สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม วันนี้ลุงอ้วนจะชวนมาไหว้พระ ซึ่งเป็นอดีตเกจิรุ่นเก่าของวัดแห่งนี้ คือหลวงปู่เอี่ยมเถวโร ท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดแห่งนี้ เรื่องราวของท่านไม่ธรรมดานะครับ วัดปากลัด ซึ่งแต่ก่อนนี้ชาวบ้านเรียก วัดนี้ว่าวัดลัดด่าน ตั้งอยู่ริมคลองแม่กลอง สมัยก่อนเรียกคลองสุนัขหอน หรือคลองหมาหอน เป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำท่าจีนที่มหาชัย จังหวัดสมุทรสาครครับ วัดปากลัดเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลคลองเขิน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ปัจจุบันมีพระครูภาวนารัตนวิสุทธิ์หรือพระอาจารย์ชวลิต เป็นเจ้าอาวาส และท่านยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลคลองเขินอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยครับ วัดปากลัด จดทะเบียนเป็นวัดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ผู้สร้างวัดนี้ชื่อปู่วันและนางสาวเผือก ได้ถวายที่ดินเป็นจำนวน สามสิบ ไร่ให้สร้างวัด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ และได้นิมนต์หลวงปู่เอี่ยมเถวโรมาเป็นเจ้าวาดรูปแรกของวัด ซึ่งผมจะพาทุกท่านไปกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตนะครับ รูปปั้นของหลวงปู่เอี่ยมเถวโร อยู่บนวิหารไม้สักแห่งนี้ครับ เป็นวิหารที่สวยงามสงบร่มเย็น จะมีลูกศิษย์ลูกหามากราบขอพรท่านอยู่เสมอๆ วัตถุมงคลของท่านหายากมากครับ เพราะว่าใครที่ได้ไปแล้ว ก็จะเก็บรักษาไว้ในครอบครอง ใครจะให้ราคาสูงขนาดไหนก็ไม่ยอมปล่อยครับ หลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นเกจิอาจารย์ของเกจิอาจารย์เลยก็ว่าได้นะครับ เก่าขนาดไหนลองคำนวณดูนะครับ วัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า สมมุติว่าท่านมาเป็นเจ้าอาวาสระหว่างอายุประมาณ สี่สิบ ปี วัดสร้างมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปี บวก สี่สิบ ปี แสดงว่าท่านอายุถึงปัจจุบันนี้เกือบ สองร้อย ปี หรืออาจจะมากกว่านี้ และด้วยระยะเวลาที่ยาวนานประวัติของท่านจึงไม่ทราบแน่ชัด รู้แต่ว่ารุ่นเดียวกับท่าน ก็มีหลวงปู่ปานวัดบางคนทีนอก และหลวงพ่อตาดวัดบางมันทอง แต่ก็ยังมีหลักฐานบางอย่างที่ยืนยันได้ว่าท่านมีตัวตนจริง นั่นคือบันทึกในประวัติของหลวงปู่ไข่วัดบ่อพิษพิมุกหรือวัดเชิงเลน หลวงปู่ไข่ท่านมาอุปสมบทที่วัดปากลัดนี่นะครับ และในบันทึกของหลวงปู่นาควัดหัวหิน ซึ่งท่านทั้งสองเคยมาฝากตัวเป็นศิษย์เล่าเรียนวิชาอาคม จากหลวงปู่เอี่ยม และนอกจากนี้หลวงปู่เอี่ยม ยังเป็นอาจารย์แห่งอาจารย์ของเกจิสายแม่กลองอีกมากมาย เช่นหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมหลวงพ่อกลึงวัดสวนแก้วอุทยาน ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมถือได้ว่าเป็นต้นแบบของวิชาการสร้างตะกรุดมหาปราบสายลุ่มน้ำแม่กลอง และครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เก็บมาเล่าให้ฟัง ถ้ามีโอกาสก็เชิญทุกท่านมากราบสักการะขอพรจากท่านได้นะครับ และสำหรับท่านที่เป็นสายขอโชคขอลาภ ที่วัดปากลัดก็ยังมีเจ้าแม่ทิพย์อัมพา และไอ้ไข่ ใครที่มาขอโชคขอลาภต่างไม่ผิดหวังสังเกตได้จากของที่นำมาแก้บน ล้วนมีมากมายครับ วัดปากลัดไปมาสะดวกอีกทั้งพระอาจารย์ชวลิตหรือพระครูภาวนารัตนวิสุทธิ์เจ้าอาวาสท่านก็ใจดีมีเมตตา ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกคนนะครับ